สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโอจะมานะคะสาธิตวิธีการนะคะพับเบาะด้านหลังนะคะของ Fortuner Legender นะคะ ซึ่งด้านหลังของเราเนี่ยคะก็จะสามารถนะคะพับเก็บได้นะคะ วางสิ่งของได้จำนวนมากเลยนะคะ วิธีการพับเบาะของเขานะคะ ให้ดึงสลักตรงนี้ออกมานะคะ ให้ดึงตรงนี้ออกมาปุ๊บนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้เบาะนะคะเด้งขึ้นมาเนาะแล้วก็นะคะดึงตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็แกะนะคะ ตีนตุ๊กแกออกนะคะ แล้วก็ดันตรงนี้ เอ้ย แล้วก็เกาะไปตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็เอามือนะคะ ดันที่ขาตรงนี้นะคะ ตรงกลางปุ๊บนะคะ ซึ่งสองฝั่งนะคะทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะเปิดเบาะนะคะเนี่ยเดี๋ยวติดตีนตุ๊กแกนิดนึงนะคะ แล้วก็วิธีนะคะการเอาเบาะนะคะ วางมาแล้วก็เปิดให้สำหรับผู้โดยสารนั่งนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ดึงตีนตุ๊กแกออกมานะคะ แล้วก็ดันตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ผู้หญิงใช้แรงนิดนึงนะคะ